Audio Jungle.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้โฆษณาเชิญชวนให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ก็โอเคครับผม วันนี้เราก็มาอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันที่2ของปี 2568 นะครับผม วันนี้สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะครับ มาครับวันนี้ เรามาตลาดน้ำ PG ครับผม ไปครับ ทุน 4,500 bet 10 บาท ครับเทอร์โบครับผม มา มะนาว อุ้ย ขอสีเขียววายเข้าพอดีสวย เปิดมา2ไม้แรก โห คอมโบดีจัด มาดิครับอย่างนี้ สวย อะไรเอ่ยข้อความ เดี๋ยวผมปิดเสียงแป๊บนึงนะครับ โอเคครับต่อครับผม มะนาว วายเข้าอีกสวยจัด อุ้ยคลาสสิก วายแถวบน ดีจัดดีจัด มาดิครับ คอมโบดีขนาดนี้ไม่แตกได้ไงล่ะ ดูดิ ใครเห็นก็ว่าเข้าอย่างเดียวอะ โอ้โห ลายไม่มี ไม่คนละแถววะ สวย scatter โอ้โห อันนี้ยังใช้ scatter 4ตัวเนาะ นะครับ โดนยาวครับจังหวะนี้ วาย สวยเมื่อกี้ 4,500เรา สวย 20 บาทก็ให้ K3 ไม่ลง ดอกไม้ โอ้โห ไม่ลง K2 สวย วายเข้าอีก นี้ สวย เขียว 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 โอ้โห เขียวเข้านะเมื่อกี้นะ มะนาว ไม่มะนาวไม่ลงด้วย เรียนยาวๆเลยครับ มันจะโดนปะ ไม่โดนยาวเลยทุกคน มะนาวสวย ปลาหมึก โอ้โห ปิ้ง โห ปลาหมึก ไม่เข้าฟรีเลยวะ เฮ้ยมาแล้วจังหวะนี้เข้าฟรี bet 20เขาให้นะครับผม12หมุน ไปครับผม เริ่มที่คูณ1มาแล้ว เฮ้ย จังหวะนรกมาอีกแล้ว มาไว้เรียบร้อยโอ้โห ไม่ได้ใช้ โหอยู่ไกลจังวะ ใช้ได้มั้ง อ้าวเฮ้ย ไม่ได้เชื่อ bet 20เข้าฟรี ได้48เกินไปหรือเปล่า โอ้โห เป็นอย่างนี้ มาดอกไม้10ไม่ลง จังไดจังไดนี่จังไดนี่โอ้ปลาหมึกสวย240ปังไป K2โอ้โห เคโอ้โหได้อยู่ ชมพู่ชมพู่ หูวาย ไม่เข้าด้วยเมื่อกี้ อยากได้มะนาวมะนาวเต็มหน้า มะนาวต่างนุช สวยดอกนี้ มาเพิ่มอีกครับนี้เต็มเลยฮะโหนึกว่าจะเต็ม บางน้อยจัด มากดกันยาวๆครับผม มันจะแตกให้เราไหม เข้าฟรีก็ไม่ใช่ โอ้โหโอ้โหวายลงทำไมใช้10โอ้ scatter ลงทำพลึ K3 โอ้โหได้อยู่ได้อยู่วายออกมา มะนาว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 หนึ่งมะนาวหนึ่งมะนาวหนึ่งมะนาวหนึ่ง โอ้โห ขอของแพงหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โหวายเต็มสวย โอ้โห มาดอกเดียว ผัก โอ้โห scatter ลงอีก เยี่ยมยอดจริงๆ มันไม่เข้าเลยว่ะทุกคน แรกๆยังเข้าดีนะ โอเค เออสวย อะไรเนี่ยโห แรกๆเข้าหลังๆเริ่มไม่มา นี่มันอะไรกันครับ โดนเยอะเลย วาย ขออีกโอ้โห10สวย4,500หายว่าไปกับตาโห ผักไม่ลงวะ3ตัวอีกแล้ว ขอ4ตัวเลยไม่ได้ โอ้วาย ลงผิดที่แล้ว สวย เขียวหนึ่ง ได้อยู่ ขออีกตัวหนึ่งเท่านั้นตัวหนึ่ง แถวตั้งยาวขอตัวหนึ่งโอ้โห แล้ววายก็ลงผิดช่องอีก ชมพู่หนึ่ง ไม่ลง นาวและ อะไรเดี๋ยวเนี่ย ตัวแพงหน่อยไม่ได้เหรอ สวยดอกนี้ มาอีก เป็นที่สินจ่ายน้อยจังวะ สวย โอ้โห ปลาหมึกทั้งแถบเลยบ่ เอาเล่นเลยสัก 3,000 พอเนาะ เดี๋ยวเธอไปต่อเกมอื่นเนี่ย ไม่เข้าว่ะ เกมมันไม่เข้าให้เราแล้ว อีก200ครับผมลุย เขียวโอ้โหไม่เขียวอีก จากทุน 4,500 ได้ 3,000 100 17 บาทเนาะ7 บาท โอเคครับผมพอครับผม เดี๋ยวเอาไว้เล่นกันคลิปต่อไปดีกว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันครับผม